เบอร์ที่ขาดไม่ได้เลยคือเบอร์สองร้อยเพราะเป็นตัวแยกระหว่างดินเม็ดหยาบกับดินเม็ดละเอียดนะครับ นี่เป็น ตารางที่แสดงให้เห็นว่าเบอร์สี่เบอร์นี้นะ ขนาดตะแกรงเท่าไหร่ขนาดร่องของตะแกรงเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะเบอร์สี่เบอร์สิบเบอร์ร้อยเบอร์สองร้อยนะครับโอเคนะครับ เป็นเบอร์สองร้อยเป็นตัวแยกระหว่างดินเม็ดหยาบกับดินเม็ดละเอียด ดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยเห็นไหมฮะเป็นดินตะกอน silt หรือดินเหนียว clay silt อักษรย่อคือ M clay อักษรย่อคือ C สำหรับตะแกรงเบอร์สี่นั้นเป็นตัวแยกระหว่างกรวดกับทรายอยู่เหนือเบอร์สี่เป็นกรวดต่ำกว่าเบอร์สี่ลงมาเป็นทราย นะครับโอเคนะครับ เอาละ ทีนี้เนื่องจากช่วงขนาดของเม็ดทรายเราจะเห็นโอ้โหผ่านเบอร์สี่มามาถึงเบอร์สองร้อยเยอะมากเลยนะ ก็ยังมีการจำแนกอีกนะครับเดี๋ยวท่านไปดูหน้าหน้าถัดไปหน้านี้ไม่มีอะไรเพียงแต่จะแบ่งเม็ดทรายออกเป็นสาม ส่วนด้วยกัน ทรายเม็ดหยาบ ทรายเม็ด ปานกลางนะครับทรายเม็ด ละเอียด จากโดยทั่วไปก็จากผ่านเบอร์สี่ลงมาค้างบนเบอร์สี่สิบเนี่ยก็เม็ดหยาบ นะครับ ผ่านเบอร์สี่สิบลงมาจนถึงเบอร์ร้อยอย่างเงี้ยเบอร์แปดสิบอย่างเงี้ยเขาบอกเป็นเม็ดปานกลาง พอผ่านเบอร์แปดสิบลงมาจนถึงเบอร์สองร้อยยังไม่ผ่านเบอร์สองร้อยเนี่ยมันยังเป็นทรายอยู่อย่างเงี้ยก็เรียกว่า fine ก็คือ fine sand นะครับ fine grain sand เม็ดละเอียด บางที่ยังมี very fine sand อีกความหมายมันคืออย่างนี้แหละครับไล่ลงมานะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง particle size distribution particle size distribution นั้นนะครับ คือการที่เราจะบอกกันการคละขนาดของเม็ดดินเริ่มต้นไงครับ เอาตะแกรงแต่ละตะแกรงที่เรารู้ว่าเราจะใช้ตั้งแต่เบอร์สี่ไล่ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ จะมีกี่เบอร์ก็แล้วแต่เอาไปชั่งน้ำหนัก เสร็จเรียบร้อยแน่นอนเบอร์สองร้อยต้องอยู่เกือบล่างสุดใช่ไหมครับล่างสุดคือถาดรอง เสร็จเรียบร้อยก็เอาดินที่เราต้องการดูการคละขนาดมาจากกิโลหนึ่งกิโลครึ่งแล้วแต่ เบ็ดเสร็จคือเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเอามาใส่ปิดฝาแล้วเขย่า ท่านคงจำได้ เขย่าจนเสร็จเรียบร้อยสิบห้านาทียี่สิบนาทีว่าไป เขย่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บปิดเครื่องแล้วเอาแต่ละถาดที่มีดินค้างอยู่นะไปชั่งน้ำหนัก หักลบน้ำหนักถาดมันก็จะเหลือน้ำหนักดินที่ค้างบนตะแกรงเบอร์นั้นถูกไหมครับเราเรียกตัวนั้นว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ แล้วแต่ละตะแกรงเบอร์ไหน นะครับและเมื่อเอาทุก ตะแกรงรวมกันมันก็จะกลายเป็นซิกมา M ถูกไหมครับ เมื่อกี้เอามา หนึ่งจุดห้า กิโลมาอาจจะตกหล่นไปแต่สุดท้ายมันอาจจะเหลือ หนึ่งจุดสอง กิโล ก็สุดแล้วแต่นะครับถัดจากนั้นก็มาหาปริมาณดินที่ค้างของแต่ละตะแกรงอ่า เช่น มันค้างตะแกรงเบอร์บนสุดเนี่ยอยู่ห้ากรัม ค้างตะแกรงเบอร์ถัดมาอยู่สิบกรัมอย่างเงี้ย นะครับ ถามว่าดินที่ค้างตะแกรงเบอร์ที่ถัดลงมาจริงๆมันค้างเท่าไหร่มันก็คือสิบห้ากรัมเพราะถ้าไม่มีตะแกรงบนมันก็ต้องตกมาอยู่บนตะแกรงล่าง นะครับเดี๋ยวเราดูกัน อย่างนี้เราเรียกว่าเราหาว่าดินค้างบนตะแกรงเนี่ยสะสมอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่าเรามาดู เสร็จเรียบร้อยก็เอา ดินทั้งหมด นะครับ ซิกมา เอ็ม ที่รวมทุกตะแกรงเลยตั้ง ลบด้วยดินที่ค้างสะสมในแต่ละตะแกรง มันก็กลายเป็นดินที่ผ่านลงมาถูกไหมฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจะมีดูรูปฮะจะอธิบายได้ ก็กลายเป็นดินที่ผ่านลงมาอยากจะรู้ผ่านเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของดินทั้งหมดก็หารด้วยซิกมา เอ็ม แล้วคูณด้วยร้อยเราเรียกเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ว่าเปอร์เซ็นต์ passing ท่านดูนะครับตัวนี้ถามว่ามีประโยชน์อะไรในการนี่เป็นประโยชน์ในการเรียกชื่อกรวดกับทรายจำเป็นต้องเอาตัวนี้มาพูดถึง ท่านดูภาพถัดมามาเป็นภาพ สมมติท่านร่อนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านชั่งน้ำหนักหักน้ำหนักตะแกรงไปเรียบร้อยท่านจะได้เลยตัวนี้หนักเท่าไหร่ สิบกรัมสมมติ เอ็ม หนึ่ง คือสิบกรัม ท่านมาพอดเป็นรูปขวานี่ก็ได้รูป B สิบกรัม ตะแกรงชั้นถัดมา ห้ากรัมอ่ะพอดมาพอดเป็น เป็นเหมือนเป็นกราฟเฉยๆแล้วครับห้ากรัม เอาอันนี้ยี่สิบกรัม อันนี้ยกตัวอย่างนะอันนี้สิบอันนี้ห้าอันนี้ยี่สิบ คำถามคือพอมาดูรูป C เขาเขียนว่า cumulative mass เห็นไหมฮะ ค้างสะสม ค้างสะสมตะแกรงบนสุดค้างเท่าไหร่ ก็ห้าอ๋อสิบเมื่อกี้พูดสิบใช่ไหมครับสิบกรัม ค้างตะ ค้างสะสมบนตะแกรงตัวที่สองค้างเท่าไหร่เอาสิบบนเนี่ยบวกกับห้าพูดง่ายๆถ้าไม่มีตะแกรงตัวบนไอ้ดินข้างบนมันก็ต้องหล่นไปค้างอยู่ตะแกรงนี้ มันก็คือสิบห้า ดินค้างสะสมของตัวล่างตัวนี้เท่าไหร่เอาข้างบนสิบตัวนี้ห้าตัวนี้ยี่สิบเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบห้าอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมฮะ เราเอาทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนถึงข้างล่างตรงนี้ล่างสุดมันก็จะกลายเป็นซิกมา เอ็ม หนึ่งจุดห้า กิโล หนึ่งจุดสอง กิโล ที่ว่าทั้งหมด อยากจะรู้ว่ามันผ่านมาเท่าไหร่ก็เอาแต่ละตัวไปลบ เช่นไอ้นี่ หนึ่งพันสองร้อย กรัม ไปลบสิบกรัมอย่างนี้เป็นต้น เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ยฮะใช่ไหมครับ ใช่ไหมหนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ อะไรพวกนี้ได้เท่าไหร่ปังหารด้วยซิกมา เอ็ม อีกครั้งมันก็จะกลายเป็นว่ามันผ่านเท่าไหร่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่คูณด้วยร้อยเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ปั๊บเนี่ยท่านเอาเปอร์เซ็นต์มาพอตถ้าท่านเอียงคอมองด้านขวาเนี่ยรูปรูปดีนะครับ ท่านจะพบเลยเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านเนี่ย เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นี่เป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนแกนนี้ เป็นขนาดตะแกรงท่านพอตมาเป็นรูป S curve อย่างนี้ได้ ไอ้ตัวนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ จะใช้เรียกชื่อดินเดี๋ยวท่านดูหน่อยนะครับในช่วงแรกๆจะช้าอย่างนี้แหละนะครับ ตอนหลังจะเร็ว ท่านจะได้ตัวสำคัญจากกราฟตัวนั้นคือ ดี สิบ ดี สามสิบ และ ดี หกสิบ นะครับ ดี สิบ ดี สามสิบ และ ดี หกสิบ ฟังไปก่อนนะครับ D คือ diameter ของเม็ดดิน ดี สิบ ดี สามสิบ ดี หกสิบ ตัวพารามิเตอร์ตัวถัดมาที่ท่านจะหาได้คือ ซี ยู Uniformity Coefficient หรือสัมประสิทธิ์ของความสม่ำเสมอของเม็ดดินขนาดสม่ำเสมอ เราเรียกตัวนั้นว่า ซี ยู มีนิยามว่า ซี ยู เท่ากับ ดี หกสิบ หารด้วย ดี สิบ ได้ตัวเลขเท่าไหร่บันทึกไว้ ซี ยู ตัวนี้จะเอาไปใช้งานทำนองเดียวกันตัวถัดมาท่านจะได้ Coefficient of Gradation หรือ Coefficient of Curvature เป็นพาราโบลาเห็นไหมฮะ ยกกำลังสองเอา ดี สามสิบ ยกกำลังสองหารด้วย ดี หกสิบ หารด้วย ดี สิบ เราได้ ซี ซี สองค่านี้ระหว่าง ซี ยู กับ ซี ซี เนี่ยนะครับ ที่เอาไปใช้การเรียกชื่อกรวดกับทราย ต้องการแค่นี้เลยครับนำพาท่านมาหาความยุ่งยากตรงนี้ให้เห็นว่าเรียนมาจริงๆแล้วมาเราเรียนตรงนี้มาเนี่ยจริงๆต้องการมาหาตรงนี้ แต่ตอนไปอ่าน soil boring เราคงเพียงแค่ทราบว่าอ๋อเขาหามาแค่ตรงนี้ เว้นแต่คนที่ทำเจาะสำรวจดินจำเป็นต้องลง detail นะครับแต่ขอให้เพียงว่าเราทราบ เวลามองข้อมูลดินจะมองได้กระจ่างมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กราฟรูปนี้ก็เป็น particle size distribution particle size distribution ตัวหนึ่งนะครับ กราฟแต่ละที่แน่นอนดินแต่ละที่ไม่เหมือนกัน particle size distribution ตัวนี้ไล่มายาวมาถึงนี่ท่านดูนะครับพอตระหว่างอะไรครับ เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์ finer ตัวนี้คือเปอร์เซ็นต์ finer เห็นไหมครับ แกน y แกน y เนี่ยพอตเทียบกับแกน x เห็นไหมครับ กราฟตัวนี้น่าจะเป็นกราฟ semi log แกน y เป็น arithmetic scale แกน x เป็นแกน log นะครับ แกน x เนี่ยเป็นแกน log ท่านดูนะครับ วิธีการหา ดี สิบ ดี สามสิบ ดี หกสิบ สมมุติจะหา ดี สิบ ท่านก็มาที่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วท่านก็ลากมา เห็นไหมครับ ท่านลากมาเลยนะ ยาวมาเนี่ยใช่ไหมครับ ลากยาวมา ลากยาวมาเจอกราฟฟืบเจอตรงนี้ ลงมาอ่าน อ่านได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สมมติตรงนี้ ดี สามสิบ ก็เหมือนกัน ลากยาวมา จาก ดี สามสิบ ตรงนี้ลากมาเรื่อยเลยมาถึงตรงนี้ ทิ้งลงมาฟ้าบอ่านค่านะครับตัวนี้นี่ ดี สามสิบ เช่นอ่านได้ ศูนย์จุดสองห้า ดี หกสิบ ก็เช่นเดียวกัน ลากจาก ดี หกสิบ มานะครับแล้วไล่มา ดี หกสิบ ไล่มา ทิ้งลงมาถึงข้างล่างใช่ไหมครับทิ้งลงมาถึงข้างล่าง ดี หกสิบ อ่านค่า ดี หกสิบ ได้ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้น คำว่า ดี สิบ ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ passing ในที่นี้อ่านได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ความหมายของเขาคืออะไร ความหมายของเขาคือว่าท่านเอาดินมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีดินขนาดเม็ดที่เล็กกว่า เดี๋ยวนะครับเล็กกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง สมมุติเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิเมตร เอาดินมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีดินที่ขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิเมตรเนี่ยอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำนองเดียวกัน ดี สามสิบ หมายถึงอะไรครับหมายถึง ดี สามสิบ อ่านได้ ศูนย์จุดสองห้า สมมุตินะครับ หมายความว่าดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีขนาดเม็ดดินที่เล็กกว่า ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทำนองเดียวกัน ดี หกสิบ คือตรงนี้ ดี หกสิบ อยู่นี่ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง สมมติ นั่นหมายความว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมีดินที่ขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดห้าหนึ่ง มิลลิเมตรเนี่ยอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคืออย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น เรื่องของความหมายแต่เอาค่าพวกนี้ไปคำนวณเลยครับ ดี สิบ ดี สามสิบ ดี หกสิบ ไปคำนวณหาค่า ซี ยู และ ซี ซี นะครับ โอเคนะครับอ๋อ นะครับ โทษทีครับ อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาตัวถัดไปครับ ระบบที่เรียกชื่อดิน นะครับระบบที่เรียกชื่อดิน ระบบที่ใช้นิยมใช้กันก็คือระบบ Unified Soil Classification ตรงนี้จะอย่างที่บอกเรียนให้ทราบแล้วนะครับจะช้านิดนึงนะครับในช่วง ทนนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วเดี๋ยวผ่านตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเลย นะครับ หลักของ Unified Soil Classification นั้นมีสองหลักใหญ่ๆนะครับ อันแรกคือให้เช็คว่าผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยมากหรือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะขึ้นต้นด้วย G หรือ S นี่ข้อแรก อันเดียวกันเลยครับกลับกันถ้าดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับ ขึ้นต้นด้วย M หรือ C เอาพูดง่ายๆครับท่านมีตะแกรงใช่ไหมครับไล่ตั้งแต่เบอร์สี่ไล่มาถึงเบอร์สองร้อยข้างล่างเป็นถาดท่านเอาดินมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดินมาล่อนปั๊บผ่านท่านดูตะแกรงเบอร์สองร้อยก่อนเลย ว่าผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อย มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าไม่เป็น silt ก็ clay ถูกไหมครับ แต่ถ้าดินมาผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่กรวดก็ทราย แบ่งเป็นสองพวกนี้ ถูกไหมฮะ แล้วเราค่อยๆไปถ้าถ้าผ่านมาแล้วอ่ะไม่กรวดก็ทรายก็ไปแยกกันว่าเป็นกรวดหรือทราย หรือถ้าผ่านมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น silt กับ clay ก็มาจำแนกว่าเป็น silt หรือเป็น clay ตัวไหนมากตัวนั้นขึ้นต้น หลักการแรกคืออย่างนี้นะครับสองข้อนี้จริงๆก็คือกลับกันเท่านั้นเองนะครับ หลักการของ Unified Soil Classification นั้น ตัวอักษร ที่ใช้เป็น symbol จะต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษคู่คู่ เสมอไม่มีตัวเดียว เช่น G เฉยๆไม่มี gravel S เฉยๆไม่มี นะครับไม่เขียน M เฉยๆไม่เขียนไม่เขียน C เฉยๆอย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเขาเป็น gravel ล้วนๆก็จะต้องมีเติมคำว่า W หรือ P ลงไปด้วย W กับ P เนี่ยใช้เติมหลัง G กับ S ได้ เพราะ W มาจากคำว่า well graded หมายถึงคละขนาดกันดี P poorly graded คละขนาดกันไม่ดี อย่างลูกปิงปองขนาดเท่าๆกันมาใส่ขวดโหลโอ้โหโพรงเต็มไปหมดอย่างเนี้ยคละไม่ดี แต่เอาลูก ลูกอะไรนะลูกหินใส่เข้าไปลูกแก้วใส่เข้าไปเม็ดโฟมใส่เข้าไปไปปิดช่องว่างอย่างเงี้ยเริ่ม well grade นะครับพอเห็นภาพไหมครับเริ่ม well grade ละ เพราะฉะนั้น W กับ P จึงใช้ตามหลัง G กับ S ได้กรณีที่เป็น G ล้วนๆหรือ S ล้วนๆที่เราต้องเติมตัวหลังด้วย นะครับส่วน L กับ H นั้น L มาจากคำว่า low plasticity ความเป็นพลาสติกต่ำดึงปั๊บขาด นะฮะแต่ H นั้น high plasticity ดึงโอ้โหยืดเป็นถุงพลาสติกเลย